โดยกับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุขคนเด้อตอนนี้ก็มาพบพ่อกับน้องแหลกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องโดยตอนนี้ก็มาบ้านสายบุญที่ว่ามาส่งทางไอ้ทงเพิ่นที่ว่าเพิ่นเจ็บหัวอะไรเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนตะบิดเพิ่นว่าเพิ่นสิมาพักผ่อนอยู่เฮือนเนาะเพราะว่าเพิ่นเจ็บหัวเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย เมื่อวานนี้ก็มาส่งน้องแหลอยู่เตาถ่านเพิ่นแหละ จากว่าฝนตกใส่แล้วก็บ่สบายไปจากเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็ยังซอยปะนางเพิ่นอยู่เนาะ เทอัน บนเห็ดประตูเพิ่นนั่นแหละ ใครเขาใครออกเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยดิพากันซอยกันอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยกสิเขาไปกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องโดย โดยเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็ใกล้สิแล้วเลยแหละเนาะ โดยกะ ซอยกันหลายคนเนาะพ่อแม่พี่น้องโดย อ่าตัว
แรกจะว่ากันไหม
สิแล้วแล้วสบายดีเด้อปะนาง
โดยสบายดีมาทางใดเนาะมาแต่บ้านใด
โดยมาแต่ทางพุ่นแหล้วเนาะ
นะโพนะเก่ง โพนะ
<laughs> เดก็สิแล้วแหล้วเนาะ ป้าพูดทางไอ้มัมเพิ่นเฮ็ดทางพุ่นเนาะ นี่เต็มล่องเลย
จบเด้อ
สบายดีล่ะโดย
ไปดี
โดย
เอาน้ำที่ใส่บ่น้ำไหนค่ะ
ว่าไงละน้อย
ที่เห็นเลยนะคะ
มันบอกจะสิลงได้ไปได้ปะนะ
โอ้คนที่ไปตรงใช่ไหม ไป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 เราจะมา
เอา
ให้คนรักเราไปไป
ไปเด้อจะเกิดนี่
กะสิเอาไปตัวนี้ก็บ่เนาะ
โอ้ยมึงยังที่ต่อยให้ต่อยไหมทำไมนี่
นะก็ให้เขาไปแบบสั้นนะแม่
บ่แล้ว
ยังสิเททางลง
ขึ้นรถ
เอาย่านเพิ่นอันนั้นเนาะย่านเพิ่นทิมแขวเนาะ
เออ เออ
เดี๋ยวเพิ่นซะ
เออเพื่อคอยทีมแถว
เอาสบายใจเอาที่สบายใจเออ เขาไม่ได้ทีมแขกแล้วมากับอยู่จึกตรงนี้เลย เอาที่เพิ่นสบายใจ ทำเท่าที่เธอสบายใจ ทำเพิ่นหาว่าคือนี่นี่เนาะอันมันปูนมันบ่พอ จะทำยังไงเมื่อมันเป็นไปแล้ว
อันนี้ก็ลูกมันเป็นไปลูกค่ะมาทั้งพี่เออ เห็นว่ากับ
สบายดีไอ้มัม
หน่อย
โดย
ลมหับจุดปุดนะหันหัน
ปะนางก็ บ่ปะนางก็คอยแบบเอา
นี่ ใส่เทใส่เต็มยาวหอดปีเลยน้องผมพี่น้อง โอ้ จนไปสุด คุณแหละ เออเออโอ้เหยียบน้ำแล้วไป
เท่ากับพอดีรถ
เอาเห็นนั่นน่ะ
พอดีแล้วเนาะ
โอ้ยอย่าข้าวกันนะ
ทาให้มันแห้งบัดนี้
เห็นอยู่ไม่แต่พูดอยู่เนาะ
มามีแต่เขาเวลาเลี้ยวมาหากูยังมาเขาสิเห็นมากูก็ทำมันกัน
โอ้ตาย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  อย่าปากนะอย่าปากเนาะ
ลงให้เจ้าน้อยหนึ่งเลย เขาสิฮักไปเลย
เขาออกแน่กว่าหยาฮะนั่น เออ
กูคิด
โอ้ยังไปนั่นแหละ
กูก็คิดเขาคือกันเหมือนกูกันยัง เวลาเขาคิดฮอดกูเขาสิเห็นจะได
อ๋อเฮ็ดได้แหละปะนางเอ้ย เจ้าที่ลงเนี่ยก็เรื่องของเจ้าดอกเฮ็ดแหละค่ะ ที่เรียกแต่เจ้าดอก
เนาะปะนาง ตัวพื้นตัวปูนก็ยังว่าซื้อได้เนาะสอบหนึ่งเจ็ดแปดสิบ
อืม
หีนี่ตี
แห้ง แห้งนะ
เห็นอะไรมันเนี่ย
เออ
ของ
บ่แม่นล้านป้ายหรือบ่
ของสมอนจนล้นบ่มีบ่ได้หยังเดี๋ยวของเขาก็อย่าแล่นหาเขาว่าซื่อ
เออ เออ น้องทงบ่มีบ่
ทงกับมือ
มีแต่ทรายนั่นแหละ
ใช่หลายโพดหิน
เฮเฮาผัดหมดเลยเด้เฮเฮา
เออหินมันเบิด
เพราะว่าเอาไว้เทนั่นหน่อยหนึ่ง
น้อยหนึ่ง
โอ้นี่สิเฮ็ดอ่างเลี้ยงกบเลี้ยงปลาอยู่ แต่ทางหลังเลยนะ เป็นพอหาเงินได้
กูว่าน่ะเลยนะ เฮ้ยใหญ่นะ
ฮะ
คนมดกระติบเลยนะฉันเอาคนมด ไปเถิดอันนี้ก็ไปสบายดีเถิด
บ่ เปิดเลย
ยังเมื่อเลย
เปิดยุดก่อนอัน ของสลายก่อน
โดยเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เก็บไว้แท้คน
เอามาทีหลังจะดีโกมาได้ละจ้ะ
เออ
มาทีหลังดีกว่ามามา
ค่ะเมื่อนี้เป็นแม่ลูกติดพ่อแม่พี่น้อย
กำลังกิน
ที่ไปหาผู้บ่าวน้อยนี่ก็บ่ได้อีห่าอีแห่ให้ว่าโอ้ยตาไปฝากน้องอีเมงก็จับ
ถ้าถ้าหลาประมาณก็คือสีบ่
บ่แล้วได้นี่หาได้
คือสีบ่แล้วงานนี่เนาะเออก็ต้องได้เขารวมตัวกัน
เนาะ อุตส่าห์ว่าเอ้ยอีหล่าเอ้ยอยู่เฮือนเด้อแม่สิไปหาผู้บ่าว
ลา ลาน้อยลาใหญ่ก็อยู่นี่นี่ได้ตีวันนี้ โอ้ย
นี่เนาะ
ทำอีข้าวเหนียว
เอาหยอกกันนะ
เล็ก
เอ้าเขานึกว่าประมาณตอน
จับเมื่อปีได้เลย
ที่จริงเสียงมาหน่อย
เฮ้ยนั่นก็จับ
เขาก็เอาบอกว่ากูมาตกเช้า
อึบ
ตลกแล้ว
บ่มันมันหอนมันมันอะไรเชื่อมคนเหนียว
อีละเอาบ่พอใหม่ลูก เอาบ่เฮ้อ
เอานะลูก
เอาบ่เอานะลูกเอ้ยไม่เมื่อยนะ เฮ้
เออบ่
เอาแม่จะเอาบ่
อบอกบอก ประดังเงินเขาจะบอกจะถิ่นแขกนี่อย่ามาบอกนะ
ที่นี่คือแบบมันเลยเนาะ
อ่าตัวเรียบร้อยบาทนี้
ก็อยากมันบอก
เห็ดทางลงให้เพิ่นพร้อม
โอ้ย
โอ้ย
เต็มหน้าเต็มตา
กัดไปพอมันมีตีนทง
เพิ่นบ่ได้มีสีทาให้เด้อ
เด้สีอัน
เอาตัวไหนจะทา
ตะนางประตูเพิ่นเน้องพ่อแม่พี่น้องเขาไปเบิ่งก่อนเนาะ
อ๋อยังทาตัวไหนอยู่มันเหลือ
เออ
เศษหินกับบ่เหลือเนาะอยู่เฮือนเราตรงเนาะ หินคันมีหินประมาณ
มีแต่มีแต่ทรายกอง
จะหกล้อเพื่อหิน เทเจยลงมาอีก เทเจยกับบเทเจยละอย่างเขาใส่ท่อเนี่ยตัวนี้ภายภาคหนาเขาต้องได้ใส่ท่อ
เอาบ่ลงเลยสัญญาอันพักทางอันนี้
อืม
เทลงมาหน่อยหนึ่งพอได้หลดขึ้นกับทางนั้นเทเดินไปพุทธ แลนหน่อยก็บ่มีเนาะหินเนาะ เจ้าแลนหน่อยนี่มีบ่
บ่มีคือบ่คือว่าบ่เห็นเห็น
บ่เห็นบ่
มีมีแต่งานกลาง
ฮะ มีแต่เฮือนเพิ่นก็โซล่า
เออ
งานกลาง
เออนะ
กองจุดปุ๋ย
โอ้มันก็ชื่อเอาอะไรกันนั่นน่ะเนาะ
บ่
อ๋อบ่ได้ดอก
เอาอันผ้าอันนั้นอัดไว้เนาะพ่อแม่พี่น้อง
มันบ่มีไม้ ไม้แบบมันก็บ่มีเก็บใส่
ปกติอะฮาเทนะฮะต้องเทนี่ให้มันแล้วเจอลงมาเลย
บ่เทน้ำลังอันนั้นก็เทน้ำลังกันเห็นบ่
คุณก็บอกพ่อกันซื้อมาอีกสองสอง
แห่พุ่นสำคัญนะแห่พูดมาบ้านไหนดอก แห่ชายเจ้าก็มีแล้วเหลือแต่แห่
มันบ่มีแต่ยิ้มอะไรกัน
อืม กันเทกันแล้วอะไร อืม มันทำบ่มีหินสิ
โดดอีหยังสองสามโล
หกล้อ
บ่ ก็พูดทางเออใหญ่
มืออื่นมาติดตั้งการอยากมาถ่ายก็มาถ่าย มืออื่นนะสิติดตั้ง
โดย ตั้งใส่ประตูหั่นว่ะ
อืมใส่ประตูเลยใส่กุญแจเลย มืออื่น
อ่าปกนุ่นกูก็ยังกับเป
เผื่อกันได้แห่นะหารถไปส่งประตูให้บ่าวเวียงไซ เก็บเด้อเก็บเด้อ เก็บเมียนบัดนี้
ทางนั้นก็ทาสีอยู่ ก็ยังบ่แห้งคักได้นี่ ยังจับบ่ได้ <laughs> เข้ามาใกล้ๆผัดลายตา
ทำว่าไกลๆไล่ตาเท่าไหร่ จักตัวใดท่าจักตัวใดบ่ได้ท่าเนาะ
ลายได้เฮาค่ะ
นะ หาอันแพรไปห้องตัวน่ะไปมันโปกไปฮะ
ตู้ใหญ่
ได้ไหม
ตัวน่ะ
สีงามสีตะหมู
ฮะ เจ้าแพรห้องตัวน่ะ ห้องตัวในเสาค่ะเออ ห้องโปกบ่เลยค่ะ
ยิงไว้ในเสามันปลูก
ว้า
ของปลอม
อะ
บอนี่ใช้ในตะนางนี่ตัวมันแล้ว
บอบอบอนี่ดิเออได้อยู่นะไปหาใส่นะคะก็ไปใส่ให้ในใส่กันนะ
เอางามๆคือเสาใหญ่เด้อ
สีก็งามแล้วนะนี่นะ
ที่เนี้ยเอามาพี่มันจะเห็นเต็ม
พอได้ได้พอได้แย่งตังหนานะโอ้
อืมมันบ่
ยเสาใหญ่
พี่บอก
เห็นว่ามันเต็มไปนะ
ทาสี
มันจึงงาม
เนาะใหญ่เนาะ
พอดีเห็นติดตั้ง
หนังให้ มาบ่ได้เห็นเก่งในหนังไห้ซ้ำนี่ เออบ่มาก็ดีแล้ว
<laughs>
เที่ยวยังหนึ่ง
เรียบร้อย ปั๊บอันรถจอดเป็นแถว มาเอาทรายอยู่พี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ทางตุประบนพี่แหละ เพื่อนประบนเพิ่นเนาะ เออ ดอกไม้เพิ่นก็งามขนาดเลยผู้ ผู้สะออนทางน้องแหละก็ได้เนาะ มีหอนบางออกบางอึ นี่ก็ได้ เต็มหัวเครื่องปลูกเพิ่นเนาะ ป้าห่มๆเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องมานี่ ป้าโต บ่ฮู้ว่าสิแห้งหรือบ่ที่ว่าเทในบนทางเขาของปะนางเพิ่นนั่นกันเนาะ ทางไอ้หม่ำเพิ่นว่ามื้ออื่นเพิ่นสิติดตั้งเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย กาถาเบิ่งมื้ออื่นเพิ่นแหละเนาะเพิ่นเฮ็ดอะไรเฮ็ดอะไรเนาะ เออ ไปเบิ่งทางกบปะนางเพิ่นก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย ตอนนั้นเพิ่นก็มาเปลี่ยนน้ำกบเพิ่นเนาะโดย โดยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ป้าโตพี่ ป้าโดดจุ่มจุ่มจำจำอยู่บัดนี้ทางนี้ก็ได้ เพิ่นว่าตัวใหญ่เพิ่นเอาไปน้องใหญ่เนาะทางปะนางเพิ่นก็ได้แบบ กบกับมันกินกันแบบว่ามันปนกันตัวน้อยตัวใหญ่อะไรเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดย มันเป็นคือ น้ำอีหยังเนาะอันนี้เนาะคือน้ำคั้นแต่ว่าก็สิบ่แม่นดอกเนาะพ่อแม่พี่น้อง น้ำมันดนมันก็คือสิเป็นแนวนี้เนาะ เออมาเบิ่งน้องนี่ก่อนเนาะ เดินตัวนี้ก็ ตัวน้อยตัวใหญ่ปนกันเนาะ ตัวใดมัน มันใหญ่มันก็กินตัวน้อยมันเถอะกะตัวนี้ยังน้อยอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องนี่ดิ โดย เออ ตัวนี้อ่างใหญ่กว่ามาบ้านไสบุญแต่บิดได้ทงมันก็เจ็บหัวว่า มาพักผ่อนอยู่เฮือนอะไรเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยกะ ตอนนี้ก็สวยเติบแล้วสี่โมงปลายปลายแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง จักหน่อยทั้งน้องแลก็ได้ไปหับน้องเลยเนาะโดย เด็กน้อยเขาเลิกกะสามโมงเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดย กบปะนางมีสามอ่าง โอ้มีหอดมักถั่วเนาะ เออตัว นี่เด้เนาะพ่อแม่พี่น้อง มักถั่ว ตามกินนี่พอดีแซ่บเลยเนาะ เออ เออเสียงตีแต่งได้ยินหอดพี่ เสียงตีแต่งอยู่โรงเรียนบ่นะเนาะ เออหลอดไปหลอดมาอยู่ทางน้องแหลก็ได้ มี โอ้ ผักขะแยง เหยียบของปะนางคนแหละบัดนี้เนาะ โอ้งามๆเลย แกงหน่อไม้ก็สบายมาเก็บเอาอยู่นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ามันเป็นหนองกบ บางเถื่อปะนางคนนั้นหดออกมามันก็ ถึกน้ำมันกบนั่นแหละมันก็ เป็นพุ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ผักงามๆเลย ก็หน่อไม้แคมหัวเพิ่นอันนี้เนาะ มีต้นข่าพร้อม เออ เออ มือหนีบดแห้งเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่แดดเลย รถปะนางเพิ่นกะคันว่าบ่แห้งก็คือสิได้ ย่อออกเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย ปะนางเพิ่นกะ บ่ได้ไปเตาถ่านมื้อนี้มาอัน เทบน ทางออกเดินบ้าน เทคันทางออกที่ว่าสิใช้ประตูใหญ่หั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย โดยเนาะพ่อแม่พี่น้องจากคลิปนี้กับทางน้องแหล่กับสิขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนกับพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องโดยมื้อนี้กะ มาซอยปะนางเพิ่น เฮ็ดหัวประตูเพิ่นหั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยจากคลิปนี้กับทางน้องแหล่สิขอลาไปก่อนถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัยเด้อจากคลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนขอบใจทางพ่อแม่พี่น้องที่รับชมคลิปของน้องแหล่ตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ความโฆษณาเด้อจากคลิปนี้ไปแล้วขอกล่าวคำว่า สบายดี